วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพวงเพชรชมมี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอทุ่งฝน มอบหมายให้ นายอาคมจันบุตร ครูผู้สอนคนพิการ กศน.อำเภอทุ่งฝน ได้เข้าร่วมโครงการ อบรมพัฒนาครูผู้สอนคนพิการ เกี่ยวกับการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี และแผนการสอนเฉพาะบุคคล ไอ ไอ พี รุ่นที่สาม ณ โรงแรมเจริญธานีจังหวัดขอนแก่น โดยมี ดร.พยม ชินวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานพิธีเปิด พร้อมบรรยายพิเศษนโยบาย การจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ การสร้างปลุกพลังชีวิตการเรียนรู้ สร้างแนวคิดเชิงบวก เพื่อการบูรณาการเรียนรู้ ความรู้ด้านกฎหมายเกี่ยวกับการจัดการศึกษาสำหรับผู้พิการ แนวทางการเขียนแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี การจัดทำแผนการสอนเฉพาะบุคคล ไอ ไอ พี ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ รวมทั้งแนวทางการขอรับสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อบริการ และแบ่งกลุ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ การจัดการศึกษาสำหรับคนพิการกศน.เพื่อประชาชนก้าวใหม่ก้าวแห่งคุณภาพ